เรื่องบ้านน่าอยู่กันต่อครับท่านผู้ชมฮะว่ากันด้วยปัญหาสุดคลาสสิกเลย จ้างผู้รับเหมาทำแต่พอส่งงานมันไม่ตรงปกอย่างนี้ต้องทำยังไงนะฮะตามจากคุณโอเลยครับ
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ เมื่อเราว่าจ้างผู้รับเหมาก่อสร้าง ซึ่งเขาก็ก่อสร้างเสร็จและส่งงานให้เราตรงตามเวลา แต่ปรากฏว่าหลังจากส่งมอบแล้ว งานที่เขาสร้างมีปัญหา อย่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดการอย่างไรได้บ้าง ไปถามทนายเจมส์กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอครับโอ้โหเป็นปัญหาโลกแตกมากเลยนะครับสำหรับกรณีที่ว่าจ้างผู้รับเหมาไปก่อสร้างบ้านนะครับก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์นะแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในเนี่ยเราไม่สามารถเห็นได้เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีประสบการณ์มากพอครับพี่โอครับแต่กฎหมายก็ให้ความคุ้มครองนะครับกับกรณีที่ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับส่งมอบงานเสร็จแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ามาพบความชำรุดบกพร่องในภายหลังกรณีอย่างนี้ครับสามารถที่จะแจ้งไปที่ผู้รับเหมาครับเพื่อให้มาแก้ไขงานครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดผู้รับเหมาไม่แก้ไขงานทำไงครับก็สามารถที่จะไปว่าจ้างผู้รับเหมารายอื่นนะครับแล้วก็ไปฟ้องไล่เบี้ยเอากับผู้รับเหมารายเดิมครับอีกกรณีหนึ่งครับพี่โอครับเป็นกรณีที่ไปว่าจ้างก่อสร้างบ้านนี่แหละนะครับแล้วก็ส่งมอบบ้านกันเรียบร้อยแล้วแต่ มีความชำรุดบกพร่องในภายหลังและเราก็ยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับเราสามารถที่จะยึดหน่วงเงินก้อนนี้ไว้นะครับเพื่อไปจ้างผู้รับเหมารายใหม่ได้นะครับกรณีที่เราแจ้งให้ผู้รับเหมารายเดิมมาแก้ไขและภายในกำหนดเวลาแต่ผู้รับเหมารายเดิมเพิกเฉยครับไม่มาแก้ไขความชำรุดบกพร่องให้กับเรานะครับดังนั้นการก่อสร้างต่างๆนะครับควรที่จะมีเงินประกันผลงาน
ค่ะ อืม
ไว้นะครับเพื่อที่จะนำเงินตรงนี้แหละนะครับ
ค่ะ
ภายในกำหนดระยะเวลาที่ผู้รับเหมาเนี่ยรับประกันนะครับเราเอาเงินก้อนนี้แหละไปจ้างผู้รับเหมารายเดิมเราจะได้ไม่เสียหายแล้วก็ตกเป็นเหยื่อของผู้รับเหมาที่ไม่มีความรับผิดชอบครับ
ก็คืออารมณ์คล้ายๆเหมือนกับว่าเอ่อเงินงวดสุดท้ายที่จะต้องจ่ายเนี่ยเราอาจจะจ่ายหลังเสร็จงานสักสองอาทิตย์หรือสักเดือนหนึ่งเพื่อให้เราเอ่อเห็นก่อนว่ามันสมบูรณ์แล้วจริงๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับมันแบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งคือเอ่อเงินงวดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นงวดที่จะต้องแก้ไขงานแล้วเสร็จเราถึงมอบให้นะครับหรือจะเป็นเงินประกันผลงานก็ได้ที่หักไว้ในงวดงานแต่ละงวดงานนั้นๆนะครับเช่นหักไว้
ค่ะ อา
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละงวดงานนะครับกันเอาไว้เพื่อกะความเสียหายต่างๆที่เขาไม่รับผิดชอบนี่แหละครับถ้าไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นคุณก็เอาเงินก้อนนี้ไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทนายเจมส์มากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้ดีๆในช่วงของเรื่องบ้านน่าอยู่ในวันนี้ขอบคุณค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์สนับสนุนให้คนไทยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง กับโครงการสินเชื่อบ้านดีดีสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยจากผู้ประกอบการโครงการจัดสรรที่มีข้อตกลงร่วมกับธนาคาร รวมถึงซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัย พร้อมกับการกู้ซื้อที่อยู่อาศัยด้วยสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำในช่วง สาม ปีแรก อัตราดอกเบี้ยปีแรกเพียง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น ปีที่สองเท่ากับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สามเท่ากับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนชำระนานสูงสุด สี่สิบ ปี และกรณีที่กู้ หนึ่ง ล้านบาท ผ่อนชำระเงินงวดเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น พิเศษกรณีเป็นสัญญาแรกมูลค่าหลักประกันต่ำกว่า สิบ ล้านบาท จะได้รับวงเงินกู้สูง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินหรือราคาซื้อขาย และสำหรับซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัยกู้เพิ่มได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินหรือราคาซื้อขายสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถยื่นคำขอกู้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อนุมัติและทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอช Bank Call Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือทุกช่องทางของธนาคารอาคารสงเคราะห์ สุดท้ายอย่าลืมนะคะ การขอสินเชื่อทุกครั้งควรกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเท่านั้น